มาแล้วรถช่างมาทำงาน ช่างมาทำงานห้องน้ำค่ะ มาต่อห้องน้ำให้เสร็จค่ะ
โอ้หักมันยังบ่ขึ้นอยู่วะ
ก็หักใหม่ตี้ ช่างก็ลงโรงเรียนอิฐจะขึ้นไปทำต่องานห้องน้ำค่ะ วันนี้ยี่สิบห้า แม่ครบบวชวันนี้ยี่สิบหกปีเลย
โอ้โหนี่สิครับ
แม่โกนหัววันนี้ยี่สิบห้าธันวาสามเจ็ด ได้ยี่สิบหกปีนี้เลย แม่เกิดเป็นลูกสาวพระเจ้ายี่สิบหกขวบแล้ว
นี่นะสิครับคุณแม่ยี่สิบหกปีพอดี
อืม
โอ้โห
ได้แต่เป็นสาวเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
เอ้ยลูกสาวพุทธะเป็นสาวเต็มที่แล้ว
โอ้นี่คือละหัว
ไปเขาได้นะครับ
เนี่ยเราไปเบิ่งก่อน
กา
บวชบวชวันที่ยี่สิบห้าธันวาสามเจ็ดมื้อนี้ยี่สิบห้าธันวา
ร้อยจะสามร้อยรูอ่ะ
เบิ่งอย่างนี้เนาะ
สามรูเขา
เออระวังหูเด้อไม่งอดในหูเด้อ
มักอยู่แล้ว
เออเหี่ยเข้าไปปสิป้าบบ่ได้เฮ็ดเวียกเลยล่ะ
ไปนะ นะห้าสิบล่างห้าสิบเพราะว่าร้อยจะสามร้อยก้อนหนึ่งสามรู
ก่อนสามโล
ครับ ร้อยหนึ่งก็สามร้อยร้อยรู
เออ
อืม
เนี่ยเอาอันนี้ไปทอนไปเบิดเลยที่มันจะได้ว่างมาเรื่อยๆลูก
อันนี้
ก็ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบดิ
ยี่สิบสี่แล้ว
เอาไปห้าสิบ หน้าห้าสิบล่างห้าสิบก็สามร้อยรู
อืม
นั่นทางหัวหน้ามากก็ซอยกันลำเลียงขึ้นไปอีก
ฮะ
วันนี้แม่ได้อายุยี่สิบหกปี เป็นลูกสาวพุทธะได้ยี่สิบหกปีแล้ว อายุโลกได้หกสิบ หกสิบ หกสิบหกย่าง
สามสิบ
อืมสามสิบ
เรื่องแม่หกสิบหก
มาอีกแล้วคันรถหัวหน้าใหญ่ นาย เด็ดสุขเฟียง โมทนาสาธุค่ะ นายช่างมาต่องานห้องน้ำ ฮะ เขานับได้
เอาไปเอา อมลมก็รู้
ว่าบ่ฟังความแฮะ อ้าวพอสาดดึงหาระวังอิฐก่อนเทิงตกลงใส่ตีนเด้อ
มันมีงด
ระวังไม่งอดในหูเด้อผู้ใดแพ้ไม่งอดนะ
โอ้เช้าเด้มัน เอาเลยเช้าเด้ เอาเมาเลยกูช่วยรอบนึงเหรอไปช่วยเหรอ
เออตอนกินข้าวแล้ว
เช้านี่พอมัน
มาเอาอีกเที่ยวหนึ่ง
เอ๊ะเอายังมาเคลียร์ที่ดินเนี้ยไปเพราะว่า ผมจะให้มันได้ไปเฮ็ดเองเนาะ
ใช่บ่มีอันนั้นเกียงเกียงบ่มีอยู่ลุ่มจักอันหรอกอยู่เทิงเบิด
มันก็ต้องเกียงเนี้ยเกียงอยู่เองเนาะ
เอาน้ำยีบส่องก่อนไง
ต้นกาฝาก
เต็มอยู่เยอะ
นึกว่ามันพอแล้ว
เป็นร่มใหญ่เลย เห็นบ่ต้นกาฝากเนี่ย
เอาเข้ามามัน ไปร้อย
เขาทำให้ต้นไม้อื่นตายหงตายหาเบิด มันมาอยู่ในเขตพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นต้นไม้ที่มีค่ามหาศาลเลยให้ร่มให้เงาเขาอยู่ถูกที่แล้ว คือกันกับคนล่ะ คนแต่ก่อนเป็นคนชั่วคนบ่ดีน่ะ เมื่อมาพบเส้นทางแห่งธรรมในร่มเงาของพุทธธรรมะแล้วก็เป็นบุคคลใหม่กลับหางกลับหัวกลับชั่วเป็นดีไปไสก็ให้ความร่มเย็นเป็นสุขทั้งตนและคนอื่น นั่นต้นไม้เขาสอนแล้วนะเบิ่งเอาต้นกาฝาก
ว่าเงี้ยขนาดเป็นเป็นยังวะ
ไป